เป็นป่ายางใหญ่ YouTube Konluk lamchee ภูมิใจเสนอ ตามรอยธรรม สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Konluk lamchee ครับ คุณผู้ชมครับ สถานที่ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือ เป็นที่พักสงฆ์เทพนิมิตหงส์แก้ว ตั้งอยู่ตรงกลางชุมชนของหมู่บ้านบ้านท่านางเลื่อน หมู่ที่หก ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ซึ่งตั้งเป็นที่พักสงฆ์ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีโดยประมาณ ก่อนหน้านี้ที่จะมาเป็นที่พักสงฆ์แห่งนี้ เดิมเป็นสถานที่ที่ส่วนบุคคล ที่ได้ครอบครองต่อเนื่องกันมาหลากหลายเจ้า แต่ทว่าเจ้าของที่ที่ครอบครองสถานที่ตรงนี้แต่ละคน ล้วนก็ล้มหายตายจากพลัดพรากจากสถานที่ตรงนี้ไปทุกคน ส่วนมากก็จะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุบ้าง ถูกทำร้ายร่างกายเสียชีวิตบ้าง ถูกยิงถูกตีลันฟันแทงบ้าง หรือบางทีบางครั้งก่อนหน้านั้น สมัยก่อน สมัยโบราณเป็นต้นมา เจ้าของที่ดังกล่าวนี้ก็ถูกแทงด้วยหลาว เหตุเจ้าของที่เดิมมีวิชาคาถาอาคมแก่กล้าขมังเวท ไม่มีอาวุธใดๆทำร้ายร่างกายได้ จึงโดนไม้หลาว ทิ่มแทงจนเสียชีวิต และล่าสุดก่อนที่ดินผืนนี้จะมาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเทพนิมิตหงส์แก้ว ซึ่งเจ้าของผู้ครอบครองเดิมล่าสุด ก็ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ท่องเที่ยวตกเขาเสียชีวิต ต่อมาภรรยาและลูก จึงได้จำหน่ายถ่ายเทให้กับอีกทอดหนึ่งสำหรับเจ้าใหม่ที่ครอบครองล่าสุดนี้ ปรากฏว่าเป็นคนธรรมะธัมโม ชอบเข้าวัดฟังธรรม ชอบเข้าวัดทำบุญ ชอบปฏิบัติธรรมเป็นนิจ จึงตั้งจิตปวารณาว่าจะถวายที่ดินแปลงนี้ ยกให้สร้างเป็นวัดเพื่อชุมชนและส่วนรวม เหตุผลเพราะว่าตามผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานกันมา สถานที่ตรงนี้เดิมตั้งแต่สมัยโบราณกาลนั้น เป็นวัดเก่าแก่ ถูกตั้งเป็นวัดตั้งแต่สมัยโบราณกาลเป็นต้นมา และเป็นที่พักของกองทัพสมัยโบราณที่ตั้งค่ายพักแรมในการเดินทางไปและมาเพื่อทำศึกสงคราม บางคืนเจ้าของครอบครองพื้นที่เดิมก็ได้ยินเสียงม้าวิ่ง เสียงช้างเป็นโขลงร้องระงม และก็มีเหล่าทหารเดินเป็นขบวน เสียงปี่เสียงกลอง ดังเซ็งแซ่ เสียงฆ้องเสียงกลองดังนำขบวนทหารก็มี เสียงผู้คนพูดจา เสียงฆ้องตีดังเป็นขบวนแห่ผ่านก็มี ล่าสุด หัวหน้าสำนักที่ปฏิบัติธรรม ตรงนี้ก็ได้มรณภาพด้วยโรคมะเร็ง ทำให้สถานที่ดังกล่าวนี้ ร้างไประยะหนึ่ง แต่ก็มีพระรูปอื่นๆ เวียนกันมาจำวัด แต่ก็อยู่ไม่ได้ ต้องย้ายออกไปกันหมด ซึ่งเรียกได้ว่า พื้นที่แห่งนี้เจ้าที่แรงมาก สมัยก่อนๆ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน ออกทำมาหากินโดยการออกล่าสัตว์หาอาหารตอนกลางคืน ก็ได้พบผ่านภูตร่างดำทะมึน ร่างสูงใหญ่เท่ากับต้นตาล ยืนตระหง่านดำทะมึนและเดินลากขา ลากตัวผ่านก็มี บางวันบางคืนซึ่งเป็นคืนวันพระ ก็มีแสงสีรุ้งขึ้นจากสระน้ำ ก่อนนั้นเป็นสระเล็กๆ กว้างยาวประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ก่อนขุดสระใหม่ และผมเองก็ได้นิมิตฝันเห็นพญานาคตัวสีดำขึ้นมาจากสระน้ำ เลื้อยมาที่หน้าบ้าน ตรงห้องนอน ตรงบริเวณหน้าต่าง บอกให้ไปช่วยสร้างองค์พระประธานช่วยพระอาจารย์ให้แล้วเสร็จ ปรากฏว่าพญานาคที่ขึ้นมาจากสระเล็กๆนั้น ตัวใหญ่ยาวเลื้อยมาที่หน้าต่าง บอกอีกครั้งว่า กลับเข้าไปสร้างองค์พระประธานช่วยพระอาจารย์ให้สำเร็จ เสมือนจริง พอเช้าตื่นขึ้นมา ผมก็ไม่อยากจะไปช่วยสร้าง ปรากฏว่ามีอาการหน้ามืดตาลาย วิงเวียนศีรษะจะล้มทั้งยืนให้ได้ จึงเข้าไปช่วยพระอาจารย์รูปก่อนนั้น คือพระอาจารย์ธรรมสพงษ์ขันติโก จนแล้วเสร็จ ชาวบ้านญาติโยม ต่างเนืองแน่นเต็มบริเวณหน้าลานที่พักสงฆ์แห่งนี้ หลังจากที่พักสงฆ์แห่งนี้ มีการตั้งเป็นเจ้าสำนัก มาพำนักอาศัยอยู่ ตั้งแต่เจ้าสำนักเดิมได้มรณภาพไป ก็ไม่มีญาติโยมชาวบ้านเข้ามาเป็นเวลานานหลากหลายเดือนและก็หลายปี จนกระทั่งถึงวันนี้ก็ได้มีพระสงฆ์มาจำพรรษาอยู่สองรูป ซึ่งสถานที่ดังกล่าวอยู่ระหว่างการขอขึ้นเป็นวัดให้ถูกต้องตามกฎสงฆ์ต่อกรมการศาสนาต่อไป อันหนึ่ง หากท่านใดที่เคยมาหรือยังไม่เคยมา ก็ขอเชิญมาแวะเยี่ยมชมและกราบพระพุทธรูปนาคปก พระพุทธรูปปางต่างๆ ที่พักสงฆ์แห่งนี้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเดินทางมาที่พักสงฆ์เทพนิมิตหงส์แก้ว หรือว่าท่านใดที่เคยมาแล้ว มีความประสงค์อยากจะกลับมาอีก มานั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน ที่ลานธรรมในป่าไผ่ ณ ลานธรรมพระพุทธรูปนาคปก ท่านก็สามารถที่จะเดินทางมาร่วมทำบุญ มานั่งวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิได้ตลอดนะครับ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายใจในธรรม พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ เป็นที่วัด
แต่ที่วัดก็เป็นที่สมว่าสมว่า วัดเป็นที่พักสงฆ์ มีนายมีพระกอเป็นผู้รักษาที่พักสงฆ์เป็นเจ้าเป็นเจ้าสำนัก บัดนี้ก็ ส่วนนี้เป็นที่วัด
ครับ
ที่วัดก็จั่งค่อยเป็น พระที่อยู่ก็รับ โอนเป็นที่โฉนดที่วัดอีกต่อไป
ครับ